สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่าน พบกันเช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะมาเล่าถึงเรื่องของป่าหุบใหญ่ตอนที่สาม ท่านทั้งหลาย เมื่อวันที่เก้ากุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด หลวงพ่อฉลวยอาภาธโร พระสุปฏิปันโน แห่งที่พักสงฆ์โคกปราสาท ตำบลหลุงตะเคียน อำเภอห้วยแถลง จังหวัดนครราชสีมา ได้เมตตาพาลูกศิษย์ไปภาวนา และแผ่เมตตาแก่ชาวโลกทิพย์ โลกวิญญาณ ณ ป่าหุบใหญ่ ตามคำนิมนต์ของลูกศิษย์ ซึ่งดินแดนแห่งนี้ หลวงพ่อบอกว่า เป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์ เพราะเคยเป็นเมืองเป็นวัดที่เจริญรุ่งเรืองสูงสุด มาตั้งแต่เมื่อครั้งพุทธกาล สมัยของพระกากุสันโธพระพุทธเจ้า และยังมีภพภูมิต่างๆซ้อนกันอยู่หลายมิติ อย่างไรก็ตามบุรุษผู้หนึ่งก็เคยนิมิตว่า ได้ลงไปเที่ยวชมบ้านเมืองของชาวบางบทมาแล้ว วันนี้จึงได้นิมนต์หลวงพ่อแห่งโคกปราสาทไปโปรดถึงสถานที่ เมืองลับแลแห่งป่าหุบใหญ่ ตามสัจจะที่ได้ตั้งใจไว้ คณะพวกเราบุกป่าและหุบเหวไปถึงที่นั่น ราวบ่ายห้าโมงเย็น หลายคนตะลึงเพราะคิดไม่ถึงว่า ในป่าแห่งนี้จะมีผาหินเหมือนน้ำตกในภูเขา เพราะอาณาบริเวณตำบลนี้ไม่มีภูเขา เมื่อดูแล้วประหนึ่งว่าเป็นปากทางเข้าเมืองลับแล ซึ่งก็ตรงกับผู้นิมิตเห็นสถานที่นี้มาก่อนแล้ว เช่นหลวงพี่สุพรรณ ท่านนิมิตเห็นถึงสามครั้ง ท่านเห็นปากทางเข้าเมืองบางบทอยู่หลังก้อนหินนี้ อย่างไรก็ตามหลวงพ่อบอกว่า ปากทางเข้าเมืองบางบทจะมีค้องใบใหญ่ มีไว้สำหรับตีเวลาที่เขามีภัย หลังจากที่หลวงพ่อได้พาลูกศิษย์เดินสำรวจป่าบางส่วนแล้ว ในตอนค่ำหลวงพ่อได้แสดงธรรมโปรดญาติโยมและชาวโลกทิพย์ไปพร้อมๆกัน โดยเฉพาะญาติธรรมชาวบ้านที่อยู่ใกล้เคียงป่าหุบใหญ่ สนใจมาฟังธรรมกันเป็นจำนวนมาก หลวงพ่อท่านบอกว่าสถานที่แห่งนี้เป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์ เพราะเคยเป็นดินแดนพระพุทธศาสนา ที่เจริญรุ่งเรืองสูงสุด ตั้งแต่เมื่อครั้งสมัยพุทธกาล ของพระกากุสันโธพระพุทธเจ้า มีสาวกอรหันต์หลายพระองค์ มาสร้างวัดเจริญรุ่งเรืองเรื่อยมา ปัจจุบันจึงไม่มีใครมาทำอะไรในสถานที่แห่งนี้ได้ และชาวบ้านที่มาฟังธรรมกันในวันนี้ ก็เคยเกิดในสถานที่แห่งนี้มาแล้ว เมื่อในครั้งภพอื่น จึงมีจิตผูกพันกับสถานที่นี้ หลายคนที่เคยเกิดร่วมกันมาตั้งแต่สมัยโน้น ได้บรรลุธรรมกันไปแล้วก็มีมากมายนัก เมื่อได้เวลาพอสมควรหลวงพ่อจึงพาสวดมนต์และนั่งภาวนา หลังจากนั้นก็แสดงธรรมต่อจนถึงเที่ยงคืน จึงแยกย้ายกันไปเพียรภาวนาต่อ บ้างก็เดินจงกรม บ้างก็นั่งและนอนภาวนาตามอัธยาศัย ส่วนใหญ่ได้ภาวนาจนสว่าง จึงนับว่าได้ผลานิสงส์มากอีกวาระหนึ่ง นิทานธรรม อดีตชาติในดินแดนแห่งพระกากุสันโธพระพุทธเจ้า และพระกัสสปะพระพุทธเจ้า ท่านทั้งหลายดังที่หลวงพ่อฉลวยอาภาธโรแห่งโคกปราสาท ได้เล่าให้ฟังว่า ป่าหุบใหญ่ เคยเป็นดินแดนพระพุทธศาสนา ของพระกากุสันโธพระพุทธเจ้า ที่เจริญถึงขีดสุด และมีพระอรหันตสาวกหลายพระองค์ ได้พากันสร้างวัดณดินแดนแห่งนี้ จนเจริญรุ่งเรืองเรื่อยมา รวมทั้งเคยเป็นเมืองหลวงใหญ่โต ทั้งยังเป็นที่รวมของภพภูมิต่างๆซ้อนกันอยู่หลายมิติ ดังจะเห็นได้ว่า ด้านหลังกระท่อมน้อยของบุรุษผู้หนึ่ง เป็นหุบผามีลำธารไหลทั้งปี ซึ่งเป็นที่อยู่ของพญานาคสีดำ และธิดาพญานาคอาศัยอยู่ เมื่อชาวบ้านหรือผู้มีมิจฉาทิฐิเข้าไปอยู่ในบริเวณนี้ ต่างก็ได้พบกับงูใหญ่ออกมาปรากฏกายให้เห็น ซึ่งเป็นที่โจทย์ขานกันมาตั้งแต่อดีต จนไม่มีใครกล้าเข้าไป จนกระทั่งปัจจุบัน อย่างไรก็ตามในค่ำคืนวันที่แปดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดนี้ อุบาสิกาสำรวย ซึ่งเป็นคู่บารมีของหลวงพ่อฉลวย และคุณครูน้อย ได้มาบำเพ็ญภาวนาณป่าหุบใหญ่ด้วย และได้พบกับเรื่องราวที่รับรู้ได้เฉพาะตนว่า พญานาคได้เข้ามากราบไหว้อุบาสิกา และเข้าไปหาครูน้อย ทั้งในร่างของพญานาคและร่างมนุษย์ พร้อมกับเล่าว่า ณที่แห่งนี้เป็นที่อยู่ของพวกเรา ถ้าไม่ใช่พวกท่านไม่มีใครอยู่ได้ เพราะดินแดนแห่งนี้เคยเป็นบ้านเมืองของท่าน ส่วนบุคคลอื่นหากใครจิตใจไม่ดีเข้ามาในบริเวณนี้ เราจะปรากฏกายให้เห็น ดังที่ชาวบ้านเล่าขานกันนั่นเอง นอกจากนี้บุรุษผู้นี้ได้นิมิตเห็นภาพย้อนไปในอดีตว่า ณดินแดนแห่งป่าหุบใหญ่นี้ ชาติหนึ่งเคยเกิดเป็นนายบ้าน และอีกชาติหนึ่งเป็นผู้นำกลุ่มชนผู้มีอายุยืนยาว และมีร่างกายสูงใหญ่ที่เรียกกันว่า ยุคคนแปดศอก และได้เป็นผู้กระทำพิธีอธิษฐานจิต มอบกายถวายชีวิตแด่พระสมณโคดมพุทธเจ้า แรงอธิษฐานทำให้ท้องฟ้าสะเทือน พร้อมกับเกิดท้องฟ้าสีทองหมุนวนเต็มท้องฟ้า และต่อมาได้เปิดลำแสงสว่างไสวลงสู่พื้นปฐพีอย่างอัศจรรย์ ธิดาพญานาคผู้รอคอยคู่บารมี พอตอนเช้าคณะลูกศิษย์ไปถวายภัตตาหารแด่หลวงพ่อและพระเณร หลังจากนั้นหลวงพ่อได้เล่าเรื่องของธิดาพญานาคที่อาศัยอยู่ในลำธารแห่งนี้ ได้มารำพึงรำพันกับหลวงพ่อตั้งแต่เมื่อคืนว่า เธอได้รอคู่บารมีของเธอมานานหลายหมื่นปี บัดนี้เธอได้พบแล้ว คือคุณเสนี ซึ่งเป็นเพื่อนของบุรุษผู้หนึ่ง ที่มาทำกระท่อมภาวนาอยู่ข้างริมธาร หลวงพ่อจึงได้เทศนาโปรดเธอว่า อย่าได้ยึดติดในอดีตเลย ความรัก ความพลัดพรากมันคือทุกข์ ขอให้ปล่อยวาง ขอให้ต่างคนต่างสร้างบารมีกันต่อไป เธอมีท่าทีอ่อนลงและน้อมรับธรรมที่หลวงพ่อเมตตาโปรดเธอ พร้อมกับเอ่ยกับหลวงพ่อว่า เธอขออนุโมทนา แม้จะไม่ได้อยู่ร่วมกันอีก ก็ขอให้ชายผู้เป็นที่รักได้มาเพียรภาวนา เพื่อโปรดเธอในสถานที่นี้อีก พรุ่งนี้เช้า เขาจะมากราบหลวงพ่อ ขอหลวงพ่อได้โปรดเมตตาบอกเขาด้วยเจ้าค่ะ เมื่อพูดจบลงหลวงพ่อได้หันไปมองหน้าเพื่อนของบุรุษผู้หนึ่ง ซึ่งนั่งอยู่ข้างหน้า พร้อมกับหัวเราะและพูดหยอกว่า เมื่อเขามาอย่ากลัวล่ะ ขอกอดหอมแก้มเลยนะ เพื่อนของบุรุษผู้นี้รีบเอ่ยขึ้นมาว่า อย่าเพิ่งมาให้เห็นเลยครับหลวงพ่อ ใจของผมไม่เข้มแข็งพอ ผมยังกลัวๆอยู่ครับ หลวงพ่อจึงพูดต่อไปว่า เขาไม่กล้าแสดงตัวให้เห็นหรอก เพราะเขากลัวเราจะหนีและไม่กล้ามาอีก หากจะมาคงจะมาในร่างสตรีงาม ก็อย่าไปหลงเขาเสียละ ให้ตั้งใจปฏิบัติภาวนา เพื่อให้เกิดบุญกุศล เพื่อจะได้โปรดเขาให้พ้นทุกข์ต่อไป ในตอนท้ายหลวงพ่อสรุปว่า หากมีใครตั้งใจมาปฏิบัติภาวนาในสถานที่แห่งนี้ จะสามารถเห็นธรรมได้ เพราะภพภูมิแห่งนี้เหมาะแก่การเพียรภาวนามาก